ท่ามกลางราคาตลาดคริปโตที่สับสนและเป็นสีแดงเถือก ชิบะนะครับกับมีวาฬฟื้น คือซื้อนะครับทำให้ราคาเนี่ยเกิดการฟื้นคืนชีพขึ้นมาเนี่ย ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปเจาะรายละเอียดตรงนี้ด้วยกันว่ามันมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้มีวาฬตัวใหญ่ตัวเบ้งเลย ได้ทำการซื้อชิบะ ซึ่งอันเนี้ยนะครับคือปลาวาฬ BNB ได้ซื้อชิบะจำนวนประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า พันล้านชิบะนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเทียบมูลค่าก็ประมาณ สี่จุดสอง ล้านนะครับ ดอลลาร์เท่านั้นเองดังนั้นมีการซื้อนะครับ และทำราคาที่เฉลี่ยคือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สามพันยี่สิบหก ดอลลาร์นะครับ เพราะว่าในช่วงตอนกลางวันเนี่ย ตลาดคริปโตเนี่ย เป็นสีแดงเลย แต่ชิบะนะครับ ยังทรงเขียวได้ตลอด หนึ่งหรือ สองเปอร์เซ็นต์ นิดหน่อยนะครับ และก็ทรงกันอยู่อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ถ้าจริงๆอ่ะ ราคา บิตคอยน์ และ อีเธอเรียม นะครับ โดยเฉพาะ อีเธอเรียม เนี่ย ลดลง สองพันเก้าร้อย และ บิตคอยน์ ลง สี่หมื่นสองพัน เนี่ย ถ้าในสัปดาห์ที่แล้ว ชิบะจะเหลือแค่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ แต่วันนี้ยังทรงราคาได้ที่ สองพันเก้าร้อย จนถึง สามพัน เนื่องจากวาฬมีการช้อนเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นสิ่งที่วาฬเนี่ยต้องการช้อนนะครับ ต้องพูดเลยนะครับว่ากระแสหลักๆเนี่ยคือ Metaverse และ Metaverse นะครับจะมีการประชุมและมีการรายงานผลน่ะในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ฉะนั้นชิบะในตอนนี้นะครับ เขาก็พยายามที่จะสะสมมันเรื่อยๆนะครับ วาฬกำลังเข้าแล้วล่ะนะครับ เนื่องจากว่ามีการเผาด้วยนะครับ Valentine's Day และมีการเผานะครับ ประจำเดือนนะครับ ในแต่ละเดือนก็มีการเผาเรื่อยๆ ดังนั้นวาฬเตรียมตัวแล้วนะครับว่าชิบะเนี่ยมันจะกลายเป็นเหรียญ altcoin อย่างเต็มตัวนะครับ เนื่องจากมี Metaverse และก็ชิบะแลนด์ในอนาคตนะครับ ฉะนั้นเขารู้แล้วว่าอุปทานจะมีจำกัดในอย่างแน่นอนนะครับ ตอนนี้วาฬต่างๆก็รีบช้อน SHIBA INU มากขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเราก็ได้พูดเอาเอาเล่าให้ฟังแล้วนะครับ ว่ามันก็มีหลายอย่างด้วยกัน รวมถึงตอนนี้นะครับ วันนี้ก็มีข่าวดีคืออ่าร้านอาหารเวลี่ มั่นใจในชิบะมากนะครับ และก็ซื้อชิบะตั้งแต่ราคามันประมาณ สองพันหนึ่ง สองพันสอง สองพันสาม และผลปรากฏว่ามันดีดขึ้นไป สามพัน นะครับ เขารับ SHIBA INU ด้วย เขาสามารถที่จะเปิดแฟรนไชส์สาขาที่สองได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ชิบะตอนนี้กำลังคลึกครื้นเลย เสียดายนะ ตอนนี้ตลาดคริปโตเป็นช่วงขาลงนะครับ ตอนนี้นะ ณ เวลานี้นะครับ เป็นช่วงขาลงจริงๆ ทำให้ชิบะนะครับ ไม่สามารถพังงาดได้อย่างภาคภูมินะครับ ได้อย่างดีนะครับ ในขณะนี้ โดยที่ในขณะนี้ทุกคนมองแล้วว่า อ่า ปลายเดือนนี้นะครับ โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์จะเกิดอีเวนต์ใหญ่เกิดขึ้น และชิบะจะมีการยกราคานะครับ และยกตัวครั้งใหญ่มากๆเลย หลายคนนะครับ คงไม่ได้คาด แล้วก็คาดไม่ถึงด้วยว่าชิบะนะครับ จะมาได้ไกลขนาดนี้ ส่วนตัวผมนะครับ ในช่วงประมาณ อ่า ต้นเดือนเนี่ย ผมยังบอกเลยนะว่าชิบะเนี่ยไม่สามารถที่จะฟื้นตัวได้ถึง ห้าพัน นะ จะอยู่ที่ทรงนี้นะครับ แต่ข่าวที่มันเข้ามาเพิ่มคือ Metaverse Metaverse เนี่ยทำให้ผมคิดใหม่เลยนะครับ ว่าชิบะเนี่ยมันจะไปถึง อ่า มันจะกินส่วนแบ่งของแซนกับมานาเลยนะครับ ฉะนั้นอีกหน่อยเนี่ย ถ้าเกิดระบบมันดีขึ้นนะครับ แล้วก็ อ่า ชิบะเรียมอ่ะมันดีขึ้นนะครับ ชิบะเรียม layer สอง นะครับ จุดศูนย์เนี่ยมันเข้ามามากขึ้น ระบบค่าแก๊สเนี่ยมันจะถูกขึ้นนะครับ งั้นชิบะเนี่ยเตรียมได้เลยว่ามันจะไปเกิน หนึ่ง ดอลลาร์อย่างแน่นอน ไม่ไกลเกินฝันนะครับ และไปได้จริงๆด้วยนะครับ เพราะเราดูโปรเจกต์แล้วนะครับ ใหญ่มากๆ รวมถึงจะมี GameFi ในอนาคตอีกนะครับ ใครไม่ซื้อใครไม่สะสมเชิญเลยครับ ออกไปเลยนะครับ เราก็ไม่เชื่อว่าราคามันจะพุ่ง คุณออกไปเลยนะ ทิ้งไปเลยนะครับ ชิบะไม่มีค่าแน่นอน คุณเอาตรรกะของคุณคิดละกันนะครับ ไปเล่นเหรียญอื่นดีกว่านะ เล่นเหรียญ Bitcoin Ethereum นะครับ อันนั้นเขาการันตีอยู่แล้วว่าเขาเติบโตอย่างนั้นแน่นอน แต่ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อชิบะ ผมบอกเลยว่าเสียของนะครับ ของมันราคาถูกๆด้วย แล้วคุณไม่เก็บไม่ช้อนไม่ซื้อนะครับ แล้วคุณจะน้ำตาเช็ดหัวเข่าบอกว่า นี่อย่างเงี้ยไม่น่าเลยนะครับ น่าจะเก็บตั้งแต่ ศูนย์สี่ ตัวและต้องน่าจะเก็บตั้งแต่ ศูนย์ห้า ตัว ศูนย์สิบ ตัว ตั้งแต่ตอนนู้นละ ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงนะครับ ส่วนตัวผมอ่ะ ผมคิดว่า SHIBA INU เนี่ยจะ go to the moon อย่างแน่นอนนะครับ และผมหวังว่า SHIBA INU เนี่ยจะไปเกินกว่า หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ เป้าหมายคือเกินกว่า หนึ่ง ดอลลาร์แน่ แต่รอนะครับ เรื่องของการเผาเท่านั้นเอง ที่จะทำให้ อุปทานมันมีจำกัดมากขึ้นนะครับ ฉะนั้น Market Cap อีกหน่อยมันจะขยายมากขึ้น อุปทานมันก็จะแคบลงนะครับ อุปทานของเหรียญ และชิบะเนี่ยราคาก็จะดีด แบบพุ่งไปไกลเลยนะครับ ก็ ผมบอกเลยนะว่าเหรียญนี้ต้องเก็บอย่างน้อย ห้าถึงสิบ ปีนะครับ จะเพิ่มความมั่งคั่งในพอร์ตการลงทุนของคุณได้อย่างมากเลย ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไง ชิบะไปได้ไกลหรือไม่ไกล แล้วแต่คุณละกัน ถ้าคุณคุณเชื่อนะครับว่าชิบะเนี่ยสามารถไปได้ไกลและเพิ่มพอร์ตการลงทุนของคุณเนี่ยที่จะไปถึง มากกว่าหนึ่งมากกว่าหนึ่งดอลลาร์ได้กดหนึ่งเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อว่าชิบะมันจะไปได้กดสองนะครับ แล้วแต่คุณเลยละกันนะครับ แต่ใครเล่นกระดานฟิวเจอร์นะครับ ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ ช่วงนี้มัน มันอ่ามันผันผวนนะครับ สูงมากๆ ฉะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นก็สามารถเกิดขึ้นได้เหมือนกัน สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า ชิบะนะครับจะ go to the moon ไปด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทางนะครับ ก็คือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่ม SHIBA INU ด้วยนะครับ ทักเข้ามาที่เพจนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และผมก็หวังนะว่าชิบะเนี่ยมันจะสามารถ go to the moon ได้ ก่อนอื่นนะครับ เราจะไปแนะนำสปอนเซอร์ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Penguin นะครับ เป็นแอปพลิเคชันนะครับ คุณ แอปพลิเคชันการทำงานมีความคล้ายคลึงกับ TikTok แต่ความสามารถพิเศษคือคุณสามารถสร้างรายได้และสะสมรายได้ผ่านการดูวิดีโอนะครับ เก็บชั่วโมงตามที่เขากำหนดนั่นเอง ฉะนั้นเหรียญที่คุณได้ก็จะเป็น Penguin Stock นะครับ และเมื่อคุณได้เหรียญ Penguin Stock เนี่ยเขา confirm และการันตีแล้วว่า มันจะอยู่บน Binance Smart Chain นะครับ คือมีการจดทะเบียนบน Binance Smart Chain เรียบร้อยนะครับ บน Binance เรียบร้อย ฉะนั้นคุณมั่นใจได้ว่าเหรียญนี้ไม่ปลิวแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และผมก็หวังว่าชิบะจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ